ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับสู่เข้าสู่รายการ xwars cast gamer ฮะผม xwars และเกมท่านชมตอนนี้คือ Star War The Force Unleashed อ่า ทู อ่า part ที่อะไรแล้ว part ที่อ่า สามสี่ห้า นั่นน่าจะ part ห้า ลืมลืม part แล้วโอเคประมาณ part ที่ห้าแล้วฮะก็ part ที่แล้วผมก็ตัดไปตอนหนึ่งคือเอ่อคลิปมันชั่วโมงกว่าคลิปมันชั่วโมงกว่าผมเลยตัดมาครึ่งหนึ่งโอเคนะโอเคเข้าใจโอ้โหยกหินได้ด้วยโห นี่มันก้อนเมฆ นี่มันโอ้โหเอาดิ โอ้โห โหไม่รู้เลยเนี่ยเมื่อกี้ทำซึ่งตอนนี้ฮะเรามาได้มาดาวที่ชื่อว่าดาวโกครับโกโบลาใช่เปล่าไม่แน่ใจครับแต่ว่ารู้สึกดาวนี้เนี่ยที่ผมสันนิษฐานไว้เมื่อ part แล้วน่าเป็นดาวที่อยู่ของเอ่ออาจารย์โยดารู้จักไหมฮะอาจารย์โยดาคือสุดยอดปรมาจารย์จีไดในเดี๋ยวนะ นั่นมัน คริสตัลอาจารย์โยดาน่าจะใช่นะฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ มันมีคริสตัลเอ้ย ผมก็อ่าไปต่อดีกว่าผมเปลี่ยนสีดาบมานิดนึงแต่ไม่มีชุดใหม่ โอเคไปไหนต่อปีนี้มาทางนี้ปะต้องเราต้องไปขึ้นยานก่อนค่อยไป น่าน่าไปขึ้นยานก่อนแล้วมั้ง ไป เดี๋ยวเอาเปรี้ยวก่อนนี่ อืมมีอะไรอัพบ้างเอาไปได้บ้างเนี่ยอ่า อันนี้คือท่าอะไรเอาไปเถอะ ใช้แม่งให้หมดอะ <laughs> มีอะไรใช้แม่งหมดเลย เดี๋ยวตะกี้ยังขึ้นได้เลยตะกี้มันขึ้นไม่ได้ทีนี้นี่ดีมันหมอบ <laughs> โอ้ยมันมันตะกี้ยังขึ้นได้อยู่เบยอะมันขึ้นไม่ได้แล้วว่ะ ตะกี้มึงรู้งี้กูไม่น่ารีบขึ้นมาเอ้า มันต้องได้เออมันต้องได้ มันต้องได้เหรอโว้ย ทางนี้ต้องทางนี้ละ ฮึบฮึบนี่อ่า เนี่ยมันเหมือนเป็นที่เหมือนเป็นที่อยู่ของอาจารย์โยดาเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย โอ้โหใช่เนี่ยเนี่ยบ้านอาจารย์โยดาเดี๋ยว <laughs> เหมือนตาเลยนะดูดิ นี่มันบ้านอาจารย์โยดาเนี่ย อาจารย์เอ๊ะอาจารย์โยดาพันนี้ตายยังวะยังไม่ตายนี่ ต้องเจอพวกโอ้โหมีสีโอ้โหมีคริสตัลเต็มเลยสีเขียว เฮ้ยตัวนี้ได้ไอ้ครบแล้วนี่หว่าไอ้ ไอ้ saber ไอ้เนี่ยเต็มแล้วอ่ะ อันนี้ light light เดไอได้เขียวทุกอย่าง เคเขียวตอนนี้เขียวหมดเลยโหเจอคริสตัลอีกแล้วอ่ะ คริสตัลเต็มเลย โอ้โหนี่มันดาวแห่งการหาคริสตัล ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยมั่วเนี่ย นี่ไงอาจารย์โยดา โอ้โหคิดถึงมาก จะทำเสียงมันนูคนแค้คนแค้หน่อย แอบ เนี่ยอาจารย์โยดาเนี่ย
You guard this place?
คุณอยู่ที่นี่เหรอ
No,
โอ้ ไม่
only watcher am I now.
ข้าลองดู ข้าดูตัวเองอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
Then you'll let me pass.
เออ คุณ
Brought you here, the galaxy has.
ผมกำลัง จะเพิ่นผ่าน อ๋อนายอยู่ที่นี่
Your path
กาแล็กซี่ที่หนึ่ง
clearly this.
You know what I'm looking
คุณรู้อะไรบ้างอะ คุณดูอะไรอยู่อะ
Something lost.
บางอย่าง ที่หาย
A part of yourself, perhaps.
บางอย่างที่หามาในตัวเจ้า เฮ้ยตรงนี้มัน ที่มันค้นหาสิ่งที่หายไปในตัวนี้ลุกไป
That which you seek. Inside,
ถ้าเจ้าเข้าไปข้างใน
you will find.
เจ้าจะเจอข้างใน เจ้าจะเจออะไรบางอย่าง ต้องเข้าไปดิโหอาจารย์โยดาโหคิดถึงมาก อ้าว ชุดเปลี่ยนเฉยเลย ตรงนี้น่าเป็นไอ้คลายถ้ำที่ลุกเคยเข้าไปใน อ่าไอ้ Star War ภาคห้าใช่ไหมไอ้ Strike Empire อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย แต่มันมือดิใช่ป่ะมือมันอ่ะเออใช่นั่นน่ะ มืออะไรอ่ะ ถ้ำนี่เห็นภาพหลอนนะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เราปะเนี่ย พูดอะไรอ่ะ น่ากลัว โอ้โหเป็นน่าเป็นภาพหลอนนะเนี่ยเอา ภาพหลอนจะชัดเลย โอ้เห็นแล้วเนี่ย เฮ้ยนั่นไงจูโน่ แฟนเรา โอ้โห มีท่ามกลางดาว อืมมีอุกกาบาตด้วยดาวเคราะห์น้อย โอ้โหมาเป็นภาพ
This is Captain Eclipse. I'm ordering defensive protocols.
นี่คือ กัปตันเอ่ออ่านไม่ ออก
Prime your shields and check.
เอาเอาอะไร
Send a security detail.
เราโจมตีเอา เฮ้ย จูโน่ยิง ยิงไหลไม่ตายหรอก เฮ้ยจูโน่ อะไรวะ โดนไอ้พวกดาร์คเวเดอร์มันยิงเปล่าใช่ที่ไอ้โดนนักล่าเงินรางวัลมันตามล่า โหอาจารย์ยาโดอาจารย์โยดา นั่งรอเป็นคนเฝ้าเลย
What you have seen,
เจ้าเห็นอะไรล่ะ
follow it. You must.
ตามข้ามานี่
To the ends of the galaxy if I have to.
จุดจบของกาแล็กซี่แล้วผมเห็นมัน โอ้โหเพลงขึ้น โคตรเศร้าเลย คิดถึงเพลงมากอ่ะ อ้าว โยดาหมดแค่นี้เองเหรอโอ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยเห็นโยดาวะคิดถึง ที่นี่มันฐานทัพกบฏปะเออใช่แล้วฐานทัพกบฏ ลบสอบแล้วเงา
This is General Ron Kota requesting permission to board the Salvation.
นี่คือเอ่ออาจารย์โจ โนราโฮตะ
Authorization Talus Haroon ten eleven thirty-eight.
อันนี้อ่านไม่ออกนะฮะ นี่มันยานวิงไฟเตอร์ป่ะ หาเลขถูกต้องโอเค เข้าไปได้
There's no sign of attack.
เขาไม่โจมตีเหรอ
Stay on guard.
อยู่นี่ไว้แล้วกัน
A powerful glimpse of the future like you experienced is rarely wrong.
อนาคตอยู่พวกเขาแล้วเนี่ย
And if it comes to pass,
พูดถึงอะไรแปลไม่ออก
you'll be glad you picked me up on Malastare.
นะพูดถึงว่ากบฏเนี่ยเป็นเหมือนกำลังสุดท้ายแล้วที่จะต่อกรกับพวกจักรพรรดิ จะเจอฮาโซโลไหมเนี่ย <laughs> ไม่เจอมั้ง ยาน ยานก็ใหญ่เหมือนกันนะแต่ยังไม่ใหญ่เท่ายานของพวก ของของพวกอิมพลายอ่ะ ยังไม่ใหญ่พอนะ
Oh. The Alliance leadership can't agree on our next move.
โอ้โหเปลี่ยนชุดใหม่แล้ว
And we don't have the firepower to take out a meaningful Imperial target. But nobody wants to risk lives making small hit-and-run attacks either. Juno keeps pushing them to do something.
จูโน่เออ
Any,
เอาทำทุกอย่างเพื่อ บางสิ่งเอา
even if it's only a symbolic victory.
ตกใจ
You told her that I'm with you?
ถ้าคล้ายๆว่าจูเนอร์เขาไปหาแบบแปลนในการ
No.
ทำลาย เนสตาร์เปล่าจะไม่
Better that she sees you first,
ผิด ไม่ดีกว่านั้น
knows that you're really back.
เธอยังรู้คนแรกด้วย
You still don't believe that I'm a clone.
คุณ เชื่อทุกคนได้ไง เนี่ย
I don't know.
ข้าไม่รู้
But I'm beginning to think it doesn't matter.
แต่มัน เริ่มมาจากสิ่งที่คิด <laughs> โอ้อ่านไม่ออกเนี่ยแปลแปลไม่ค่อยออกด้วย นี่อะไรอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะ
An encrypted code cylinder?
Nav coordinates and schematics for the secret cloning facilities on Kamino.
มันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ
Everything the Alliance needs to launch a successful
อยู่ผมเจอที่ยาของคามิโนอ่ะ อ๋อ
We can't pull off an attack like this without your help.
เราไม่สามารถโจมตีพวกมันได้หรอกเราต้องการให้เราต้องการให้นายช่วย อ๋อนี่ไง มาปั๊บให้กูช่วยเลยมั้งเนี่ย
To reach the bridge!
แป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอขอขอเปลี่ยนดาบเปลี่ยนสีดาบแป๊บนึง เพิ่งใช้เอง ขอเปลี่ยนสีดาบแป๊บนึงขอเปลี่ยนสีแป๊บนึง ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ขอเปลี่ยน โหได้ costume มาใหม่ฮะอ้าว มีอันนี้ Dreaming Robin Hero Armor <laughs> ชุดเกราะฮีโร่อันนี้ความฝัน เอ่อเอาเอาเอานี้แล้วกัน เอ่อมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้พลัง เอาข้างหนึ่ง อันนี้ข้างหนึ่ง อ่าพอละ
Should have warned her.
We can still save her. Let's go!
สีแม่ง เราเราต้องไปช่วยเธอนะเว้ย อ่ะล็อกอะไรกัน เพิ่งมาเนี่ย ไหนต่อโหคืออยู่บนยานคู่กบฏมันบุกมาเลยนะ บุกตรงๆเลยเหรอ เราจะไปไหนกันเนี่ย พวกเอ็มพายเปล่าข้าไม่รู้โหได้กระทั่งกบฏ กับตันอะไรอะไรไม่ทันเมื่อกี้ นั่นนั่น เอาอะไรอะไรวะตะกี้ เฮ้ยอะไรมา อะไรมา โอ้โห ไม่เอา ประตูจะเปิดอย่าเพิ่งปิด เปิดประตูออก กูทำอยู่เนี่ย โอ้โหตายหมดเลยอะ ใครวะ ดาร์คเวเดอร์มาปะเนี่ย ตายหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรคานมาข้างหลังอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้
Proxy?
ฟ็อกซี่
I thought you were dead.
ท่าน เออโอเค เรื่องมันยาวมากๆเลยกับตัน
Where's Juno?
จูโน่อยู่ที่ไหน ไอ้ไอ้หุ่นนี่เป็นของไอ้สตาร์คิลเลอร์นี่ผมไม่รู้ โอ้โหโจมตี มันตั้งเจ็ดมัน ล็อกกิ้งบาร์
Order the attack, General.
คำสั่งโจมตีของเจโรน่า เออท่านระวังด้วยนะครับ โห ไอ้ตะกร้ารางวัลนี่ไง
What's the situation, General?
A bounty hunter is taking Juno to the hangar bay.
อืม
We've lost all communication with that section of the ship.
มาตามหาจูโน่แน่เลย
It appears this bounty hunter is accompanied by some sort of
ชาร์จ เปิดละ
elite Imperial forces.
ไปว่าเงินไปว่าไอ้นักล่าเงินรางวัลมันมา เดี๋ยวอันนี้ต้องไปใส่หรือเปล่า นี่ไงนี่ไง มันใส่ยังไงเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ เปิดต้องชาร์จอีกอะ โอ้ ใช่ไหม ต้องชาร์จหรือเปล่าเนี่ยนี่ไง เปิดแล้ว แบบ อะไรวะเนี่ยอ่าเอาลงอันนี้เอานี่ลิฟต์เหรอ เอาอะไรเนี่ย มันไม่ต้องเจอมันต้องลิฟต์มันต้องพังทุกอย่างเลยฮะ มันเป็นอะไรเอาเอาเอาโห ไหนเนี่ยถึงยังเนี่ยเนี่ยได้นะ ไปไหนก็ไม่เคยเจอดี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  มาเจอในพวกนี้ จะมีต่อสู้แน่เลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยกันเลย วิ่งหนีเอาชีวิตรอดโอ้โหมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดได้เปิดได้เปิดได้แล้ว พอยังพอยังแค่นี้พอแล้วมั้ง อะไรเนี่ย โอ้ โอ้โหไอไอไอ้นักล่าเงินรางวัลก็เก่งนะแต่ว่าภาคหกผมมาภาคเดียวตายห่าเลยเปล่าเลย <laughs> จำไม่ได้แล้วมีอยู่กี่บทบาท อืม โอเค แต่มันก็เก่งนะเอาดูอะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ what the fuck ตัวบ้าอะไรเนี่ยโหเต็มเลยเนี่ยช็อตทุกมันเลยโอ้โหตัวบ้าอะไรเนี่ย หุ่นยนต์อะไรเนี่ย อ่ะเหี้ยมันก่ออีกแล้วเนี่ยตัวบ้าอะไรเนี่ยช็อตมันช็อตมัน ตัวอะไรอ่ะ โหมาเพียบเลยเนี่ย มันแมงมุมหุ่นยนต์จะชาร์จโอ้ยบ้าเอ้ยบ้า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 แล้วมึงบ้าแล้ว บ้าแล้วบ้าแล้วโหเต็มเลยเนี่ย ทำไงอะ ฮะ โหเบื่อพลัง ต้องทำไง ตายหมดเอามาอีกไหม ใช้ชอบให้รอบนึงใช้รอบนึง เอ้ย ใช้ให้มันเปลือง เอ้ยไม่หมดด้วยอือ ใช้รอบใช้รอบนึง เอ้ยตายทีเอ้ยเอ้ย ตายยากตายเย็นโหมันมาเป็นล้านเลยเนี่ย อะไรอะไรมันเกาะมันเกาะมันเกาะ ทำอะไรวะเนี่ย ออกไป แล้ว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  โอ้ มันตายต้องตายแล้วเนี่ยไม่หมดอีกเหรอ What the เอ้ย ต้องตายแล้วเนี่ย อะไรมันก่ออีกอะโอ้ย หมดแล้วต้องหมดแล้วเนี่ยมาเยอะเลยเยอะแยะเนี่ย เอ้ย โอ้ยเยอะแยะมาก หมดแล้วหมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง ต้องหมดแล้วเออหมดแล้วแหละ ใส่ อืมชาร์จ อืม ไปโหเจอเพชรด้วย
General, I've seen these terror droids before.
อืมเพชรกัน หยัด
Vader's developing them on Kamino.
อย่าผวน
Warn your men!
แกเป็นใครวะ ลงดีๆลงดีๆนะลิฟต์มันไม่เคยลงดีสักที ลงดีๆนะ ลงดีๆนะ ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนแป๊บนึง ได้เพชรใหม่มา เพชรอะไรก็ไม่รู้แล้วเยอะแยะจัง อ่ะตะกี้เพชรเพิ่งได้มาตะกี้ เนี่ยฟูลี่ อ่าใส่เถอะ เออลงดีๆแล้วเอามันไม่ลงไม่ได้พวกลงดีๆมึงก็มาไอ้บ้าเอ้ย จะมาไหนเอ้ย เอ้ย มาลงดีๆก็ไม่เคยดีสักทีเจอขอเจอคนเถอะตอนเนี้ยไม่อยากเจอไอ้พวกบ้าเนี่ย เฮ้ย โหมันกอดมันกอดแน่นเลยอะใช้ไฟฟ้าสู้มันอะ อือหือ เฮ้ยอย่าอย่าเข้ามา โอ้เข้าใจแล้วมันเอามันมันล่อไปได้ไง อยู่ใครมีชีวิตอยู่บ้างเนี่ยเราต้องการความช่วยเหลืออ่า อะไรวะเนี่ยโอ้ตายหมดเลยอะ แต่เราเนี่ยไม่ตาย โอ้อะไรมาอีกอะ เอาโอ้โห อุ้ย อะไรโอ้โหมาเต็มเลย ทางนี้ไหมทางนี้ไหมทางนี้เรา ต้องทางนี้ละ ถูกหรือเปล่าเนี่ย ถูกแล้วมั้ง ออกไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยมันจูโน่ มันอยู่นี่ไง นี่เจอจูโน่แล้ว ทำไงอะ ไปไม่ได้อะ หาทางไปหาทางอื่นทางอื่น แม่งอุตส่าห์เจอแล้วประตูประตูมันปิดไอตอนนี้เนี่ย เออ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้เร็วมาก ตัวอะไรเนี่ย อือหือปัดไม่โดนเลยอะ ตัวบ้าอะไรเนี่ย นี่ไงนี่ไงเอ้ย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 มานี่เออแทง เอ้ย ตายตายยากตายอ้าวตาย มีไหมต้องมีอีกดินี่ไงเต็มเลยโอ้โหไอ้พวกบ้านี่ไม่เอา ไม่เอาไอ้พวกบ้านี่ เอ้ย ไม่เอา ไม่เอาไอ้พวกเนี้ย ไม่เอาไอ้พวกบ้านี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดูมันดูมัน ดูมันทำดูมันทำมันมันเอามันเอาแล้วมันเอาแล้วมาแล้ว ออกไป ชัดชัด เอ้ย ไอ้พวกไอ้นี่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 แล้วนี่แล้วนี่แล้วช็อตมันช็อตมันไอ้นี่แพ้สายฟ้าแพ้สายฟ้าแพ้สายฟ้ามันแพ้บ้าเลยเนี่ยอะ เอ้ย โหมันที่นี่เขาเกาะจังเลยไปจะเจอจูโน่แล้วเนี่ยเอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอ้ยนี่มานี่ มานี่มานี่อันนี้เอ้ยแทง อืมตายยากตายเย็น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 จริงๆมามาใหม่มันมาใหม่อีกแกอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้ามันจะเกาะอีกนะ อ่ะ อะไร เนี่ย อุ้ย ตายยังเนี่ยตายแล้วเนี่ย ตายนะ กูหลง <laughs> หลงทางเอาเหรอทางนี้นี่นี่นี่ทางนี้นี่ เก็บหลงทางแล้วเนี่ย เอามาไม่ได้เลย เราต้องหาแบตเตอรี่ อยู่ไหนเนี่ย เห็นเห็นอยู่แถวเนี้ย เห็นตะกี้อยู่แถวไหน นี่นี่นี่ป่ะนี่ป่ะอยู่อยู่คานี่นี่ใช้ได้ใช้ได้ มาแล้วมาแล้วมันจะกิ้งยากไปไหน หมุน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  ปลาแม่งอ้าวปลาไม่ได้ต้องพามันไปก่อน อืมไป ส่งได้แค่นี้เหรอ อืม ส่งยากส่งเย็นจริง อืมไป อืมถึงแล้วถึงแล้ว ใส่ได้เวลาใส่แล้วเว้ย มาเอามาเสร็จแล้วก็ชาร์จชาร์จเอาชาร์จชาร์จเออชาร์จแล้ว เปิดประตู เปิดแล้วจูโน่รอข้าก่อนนะข้ากำลังไป อยู่ไหนเนี่ย มันโอ้ไอ้ไอ้ลองหนไอ้โหนมีสองตัว ลองหนมันหายตัวได้โอ้โหมันมาจาก มันมาจากไอ้หลอดทดลองเนี่ย เนี่ยโอ้โหมันเหมือนผีเลย อะไรอะไรอะไรโรช็อตโอ้โหมัน อะไรโอ้โหมันโหดร้ายเกินไปไหมเอ้ยเอาใช้ เอ้ย ปิวปิวหมดยังยังไม่เหลืออีก ยังอยู่ยังอยู่แกยังอยู่เหรอยังอยู่มานี่จับเอ้ยอือแกตัวนึงตัวนึงตัวนึงตายแล้ว หมดยังเพลงไม่หมดเลยเนี่ยนี่ไงข้างหน้าใช่ป่ะ หมดแล้วนี่ เปิดเปิดจูโน่อะ ไหนอะโอ้ยพวกป้านี่แล้ว เอ้ย ไปไหนอยู่ไหนอยู่นี่เอ้ยจับมันแทงเฮ้ย นี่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  ใส่ไป ไฟฟ้าด้วยอือ ไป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 เปิดเออ นี่ไงโหมันไอไอบ้านี่ไง เฮ้ยเห็นเราแล้วเนี่ยมันจับแฟนข้าไปได้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเถอะ นี่โหนึกว่าฟันไม่ได้แล้วเอาแฟนคืนมา เอาแฟนคืนมาไอ้บ้านี่ไม่เกี่ยวเอาแฟนข้าพเจ้าคืนมา อยู่ไหนเอาแฟนกูคืนมาเอาเอาแฟนกูคืนมาเอาพัดลมกูคืนมา เอาพัดลมคืนมาเอ้ย เอาพัดลมพัดลมอยู่ไหนพัดเอาพัดลมคืนมาเอาพัดลมคืนมา อี ไหนไหนไอ้บ้านี่อีกแล้วเดี๋ยวก็เถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไอ้อี เฮ้ยโอ้โห จะจับเราเลยแก มันจะโอ้โหพลังหมดพลังหมดเฮ้ยปล่อยไปเลยโอ้โห คงมันได้ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย โหมันดูมันหายตัวมันเหมือนผีมาก อุ้ยโหไม่โดนมันอีก มันนี่มันนี่แกเตรียมตัวโอ้โหอะไรมันยิงไฟมาได้ด้วยเหรอ บ้าแล้ว อุ้ย บ้าแล้วมึงบ้าแล้วมึงบ้าแล้วมึงบ้าแล้วอุ้ย ออกไป นี่มาเนี่ยอุ้ย ตาย ไหนอีกโหมาเป็นล้านเลยเนี่ย มาเป็นล้านแล้วอย่างเงี้ย อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตาย หลบได้หมดเลยโอ้ เก่งไปแล้วเก่งไปแล้ว เก่งไปแล้วมันหายตัวหมดโอ้โห มีเล่นอย่างนี้เล่นอย่างอย่างอย่า ไม่ไหวแล้วเว้ย อุ้ยอุ้ยไปไป อุ้ย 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 ข้างหลังข้างหลังเนี่ยโอ้โหมันหายแล้วแบบ หมดยังเนี่ยอยู่ไหนกันนี่นี่โอ้โหนู่น มันโอ้ย มันหายตัวได้ไงวะ มดเด็ดอุ้ยไอ้พวกนี้พูดใจใดหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยอุ้ยตายทีตาย อ้าว เอ้ยมึงก็ด้วย ไหนอีกไหนอีกไหนอีกหมดยังต้องหมดแล้ว หมดยังเนี่ย นี่เพลงขึ้นอยู่เลยเนี่ยต้องใช้พลังงาน พลังงานแถวไหนอะ ชาร์จจากไหนวะเนี่ย พลังงานไม่มีอะ เนี่ยแล้วจูโน่โดนจับไปเนี่ยแล้วมีมีตัวนึงอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง เอ้ยประตูจะเปิด เอ้ยผมเลยก็เกยไปแล้ว ลงช่วยตุ้ยแฟนเรา แล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน ทาง
There's something there. Something big.
บางอย่างบางอย่าง แล้วมา
That's where I'm going.
บางอย่างที่ใหญ่มากเลยอะไรอะ แล้ว อะ what อะไรอะ ย้อนกลับปะเนี่ยไหนอะ มันคืออะไรในเกีย